ช่วง108นวัตกรรมที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรีวันนี้ขอพาท่านผู้ชมไปดูกระบวนการในการผลิตพืชโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยไม้เริ่มต้นจากเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไปจนกระทั่งถึงแปลงปลูกเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับ
เราเริ่มต้นมาจากเกษตรกร รวมกลุ่มกันเป็นสมาคมกล้วยไม้คลัสเตอร์แห่งประเทศไทยครับหรือว่ากล้วยไม้สกุลหวายครับแล้วก็มาพูดคุยกับทางวิทยาลัยของเราครับหลังจากนั้นเราก็มีความร่วมมือร่วมกันในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้คลัสเตอร์ตัดดอกครับอีกอย่างหนึ่งสายพันธุ์นี้ครับทนทานต่อสภาพของแวดล้อมในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับอีกทั้งหลังจากนี้ครับเราก็มีการส่งเสริมให้กับเกษตรกรผู้สนใจในการปลูกกล้วยไม้ชนิดนี้ครับอีกส่วนนึงก็คือการปรับปรุงเพาะและก็ขยายพันธุ์ในส่วนของสับปะรดพันธุ์ MD2 เพชรบุรี 1 ภูชวาครับที่เราร่วมกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยครับเราร่วมกันในส่วนของการขยายพันธุ์ให้กับเกษตรกรในจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ขั้นตอนในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของสับปะรดที่เราทำกันอยู่ครับคืออย่างแรกคือเราเก็บหน่อสับปะรดมาครับแต่สับปะรดนั้นต้องมีความปลอดภัยแล้วก็สะอาดนะครับปลอดภัยจากตัวเชื้อโรคแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเอามาปอกเปลือกนะครับให้เหลือแต่ตัวในส่วนของยอด มาผ่านน้ำในเวลา 15-30 นาทีหลังจากนั้นเรามาฟอกด้วยแอลกอฮอล์ 70% แล้วก็ฟอกด้วยน้ำยาคลอร็อกอีก 3 ครั้งครับหลังจากนั้นเรานำมาเข้าตู้แบ่งได้เป็นทั้งหมด 4 ส่วนครับตัดแต่ละส่วนเลี้ยงกับในอาหารสังเคราะห์หรืออาหารวุ้นของเราที่เราเตรียมไว้นะครับหลังจากนั้นก็นำขึ้น ในส่วนของชั้น นะครับทิ้งไว้ในระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนหลังจากนั้นตัวเนื้อเยื่อก็จะงอกขึ้นมาเราก็นำไปเลี้ยงในโรงอนุบาลแล้วก็ส่งให้กับเกษตรกรต่อไปครับ
ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีราได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ